สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random คำทำนายในหัวข้อ คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณนะคะ ในปีนี้คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณในปีนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณ เรามาดูเส้นทางความรักของคุณก่อนนะ ที่ผ่านมาเส้นทางความรักของคุณนะคะ ในอดีตคุณมักจะเจอแต่คนที่ไม่ได้จริงใจนะ คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมักจะทำให้คุณเขาเรียกว่าทำให้คุณผิดหวังนะคะทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะ เข้ามาแล้วเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในอดีตที่เขาเรียกว่า ไม่มีการผูกมัดนะ ไม่มีความชัดเจนใดๆให้กับคุณเลย หรือคุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้คนหลายใจคนที่เขาไม่ได้หยุดหยุดที่คุณนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเขาคุยไปเรื่อยๆของเขานะ แต่คุณนะมีความอดทนมีความรอคอย การเขาเรียกว่าความชัดเจนจากเขานะ รอการตอบกลับมา รอข้อความจากเขา รอเขาส่งข้อความมา รอเขามาหานะ ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณคาดหวังในเรื่องของการสร้างครอบครัว คาดหวังถึงในเรื่องของการแต่งงานกันเลยนะ แต่ว่า ปรากฏว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิดคุณหวังนะ ซึ่งคุณอาจจะไปเจอคนที่อายุน้อยกว่าด้วยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตของคุณ คุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า คนที่เขายังไม่พร้อมที่จะ ที่จะจริงจังกับกับความรักมากนักนะ เหมือนกับเขาเข้ามาแบบคือเหมือนกับเขายังใช้ชีวิตแบบสนุกสนานของเขาอยู่ เขายังไม่ได้คิดที่จะผูกมัด ยังไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง นะ อันนี้คือเรื่องราวในอดีตความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมานะคะ คนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วในปัจจุบันนี้ความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้าง ความรักของคุณในปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรบ้าง ความรักของคุณในปัจจุบันนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ต่างจากในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะ คุณก็ยังเจอความรักที่มันไม่ชัดเจน คนที่เข้ามาแล้วไม่มีความเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการพัฒนา นะ เป็นความสัมพันธ์หรือเป็นความรักในช่วงเวลานี้ของคุณ คือคุณมีความทุกข์ใจนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการหยุดนิ่ง และตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเริ่มห่างคุณออกไปแล้วด้วย นะ ถ้าเขาไม่ได้คิดที่จะห่างคุณออกไปก็คือเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดที่จะถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้ คุณกำลังคิดที่จะตัดจบจากความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าคุณต้องการความชัดเจนน่ะแต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ ความสัมพันธ์ของคุณในเวลานี้มันมีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่อาจจะถอยห่างกันออกไปด้วยนะ หรือจะมีการตัดจบความสัมพันธ์กันไป มีการหันหลังให้กับกันไป มีการถอยห่างกันออกไปนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แล้วในปีนี้คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณ คุณจะได้เจอเขาไหมในปีนี้นะ ได้ไพ่ Empress ได้ไพ่คิงไม้ ได้ไพ่ห้าไม้ ได้ไพ่ Wheel of Fortune คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณ ไพ่สวยมาก ในปีนี้คุณจะได้เจอ นะคะ คุณจะได้เจอรักแท้คู่แท้ของคุณ คนที่จะเข้ามานะคะ เป็นคู่ของคุณ คนที่จะเข้ามามอบความรักและความจริงใจให้กับคุณ คนคนนี้จะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมากค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าความคิดนะ ความคิดเขามีความเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากๆนะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันจากในเรื่องของโลกออนไลน์ หรืออาจจะเจอกันจากเว็บเดท หรือบางท่านบางคู่นะคะ ก็อาจจะเจอกันจากการทำงาน การติดต่องานนะ ไพ่ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา แห่งพรหมลิขิตนะคะ เขาเรียกว่าเป็น นอกจากเป็นรักแท้เป็นคู่แท้ของคุณแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าพรหมลิขิตนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกัน นะ มาเจอกันในช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหมาะสม ในช่วงเวลาที่คุณกำลังอกหักเสียใจกับความสัมพันธ์ ในเวลานี้กับคนที่เขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจกับคุณ เขาเข้าคนคู่แท้รักแท้ของคุณคนนี้เข้ามาในสถานการณ์ที่คุณกำลังจะ move on นะ จากความสัมพันธ์ที่สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณนะ เขาเรียกว่าเข้ามาในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันเลยนะ เขาเรียกว่ารักครั้งเก่ากับรักครั้งใหม่ นะ ครั้งเก่าคนเก่าที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่ใช่คู่ของคุณ นะคะ คนใหม่ที่เป็นรักแท้ของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณนะ คือคนคนนี้นะคะ คิงไม้นะ มีความเขาเรียกว่ามีความหนักแน่น มีความมั่นคง เป็นคนที่จะพูดจะทำอะไรเนี่ย เขาค่อนข้างมีการคิดการวางแผนที่ค่อนข้างดี และเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่จริงจัง เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเล่นนะ แต่เวลาเขาพูดอะไรออกมาทีเนี่ย คือเขาผ่านกระบวนการความคิดของเขามาแล้วนะ เขาไม่ใช่คนที่จะมาพูดอะไรซีซัวไปวันๆ เขาจะไม่ใช่อย่างนั้น เขาจะไม่ได้คนที่เข้ามาจีบคุณ เล่นๆก็ไม่ใช่อีกเพราะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่เสียเวลากับอะไรที่มันไม่ชัดเจนเขาจะไม่ชอบนะถ้าสิ่งใดที่เขาได้ลงมือทำสิ่งใดที่เขาได้ตัดสินใจแล้วน่ะสิ่งนั้นคือผ่านกระบวนการการคิดการวางแผนของเขามาอย่างดีแล้วนะคนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุและมีผล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคำพูด การกระทำหรือแม้แต่การที่เขาจะรักใครสักคน นะเขาก็จะมองแล้วว่าโอเคคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขาคนนี้คือคนที่เขาคิดจะจริงจังด้วย นะเพราะฉะนั้นการเดินทางมาของรักแท้คู่แท้ของคุณคุณจะได้เจอเขาในปีนี้นะเป็นการเจอกันที่คุณเองก็ไม่คิดฝันนะว่าคุณจะได้เจอ แต่พอเจอแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างมาดลจิตดลใจนะให้คุณรู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้โอเคคนนี้เข้าท่าคนนี้เป็นคนที่เอ้ยเราน่าที่จะเปิดใจคุยด้วยนะเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะจัดสรรให้มีการลงตัวนะ คุณเป็นเนมเพสของเขา ครั้งแรกที่เขาเจอคุณเขารู้สึกว่าอุ๊ยคุณสวยจังเลยคุณสะดุดตาจากคุณสะดุดตาเขาจังเลยคุณมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับทำให้เขาชะงักมาที่คุณได้โดยที่คุณเองคุณก็ไม่ได้รู้ตัวนะหรือคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะค่ะแต่โชคชะตาทำงานให้ค่ะโชคชะตาพรหมลิขิตทำงานให้นะคะทำให้คุณและเขาได้มาเจอกัน ถ้าคุณเคยอ้อนวอนเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะคือคนที่พรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสม นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ไพ่คู่รักนะคะ ไพ่คู่รักอยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องรักแท้คู่แท้ของคุณที่คุณจะได้เจอในปีนี้นะ รักแท้คู่แท้ของคุณที่คุณจะได้เจอในปีนี้ นะคะ ไพ่คู่รักอยากบอกอะไรคุณ อืมโอเคเลยนะ จะเป็นคู่ที่อย่างที่บอกนะคะคือคนรอบข้างคนรอบตัวคุณนะเขาจะเห็นด้วยเลยกับคนคนนี้เขาจะเชียร์ด้วยนะเขาจะเชียร์ให้คุณกับเขาเป็นแฟนกันเชียร์ให้คุณกับเขามาคบกันเพราะทุกคนมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า คือตัวตนของเขาน่ะนิสัยเขาเขาเป็นคนดีนะเป็นคนสุภาพนะคะแล้วก็เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่มองแล้วเขามีอนาคต นะและอย่างที่บอกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานเขาก็ถือว่าเขาอยู่ในตำแหน่งหรือระดับผู้บริหารนะบางคนอาจจะเป็นพวกเจ้าของกิจการด้วยเพราะนั้นความรักของคุณนะเวลาที่คุณได้เจอกับเขาแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะสมค่อนข้างที่จะลงตัวนะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปด้วยกันได้ค่อนข้างดีและคนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจไม่ทำอะไรที่ให้คุณจะต้องมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจหรือไม่ทำอะไรที่ทำให้คุณจะต้องมีความสงสัยมีความหวาดระแวงในตัวเขาเลยเขาจะมาแบบเคลียร์มากมาแบบชัดเจนมากนะเขาจะเป็นทุกอย่างให้กับคุณ ในเรื่องของ ความเป็นผู้นำและในเรื่องของการเป็นคู่ชีวิตที่ดีของคุณด้วยนะคะอันนี้ก็คือรักแท้คู่แท้นะคะคนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณในปีนี้คนที่คุณจะได้เจอในปีนี้นะหลังจากที่คุณได้ move on จากคนเก่ารักครั้งเก่าของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันโชคชะตาจะดลบันดาลให้คุณและเขาได้มาเจอกันการเจอกันของคุณและเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่ทุกอย่างได้จัดสรรมาแล้วด้วย กฎเกณฑ์แห่งโชคชะตาระหว่างคุณและเขาค่ะขอให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรักครั้งใหม่ของคุณได้พบเจอรักแท้คู่แท้ของคุณนะคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตและคนที่จะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกขอให้คุณประสบความสำเร็จดังที่ไพ่ทำนายทุกสิ่งทุกประการนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ